ผิดหวังบ้างก็ได้ เมื่อมันจะกลายเป็นบทเรียน สวัสดีค่ะ ไปเจอหนังสืออีกเล่มหนึ่ง เล่มนี้เลยค่ะนะคะ ชื่อหนังสือเล่มนี้ก็คือแค่โอบกอดตัวเองให้เป็น พออ่านดูแล้วนะคะ ก็มีความน่าสนใจในหลายๆบทความกันเลยทีเดียว แต่วันนี้จะเอาบทความหนึ่งนะคะ จากหนังสือเล่มนี้มาแชร์ มาอ่านหรือมาเล่าให้ฟังแบบฉบับคนที่อาจจะไม่ได้มีเวลาอ่านหนังสือนะคะ แต่ว่าอาจจะชอบฟังพอดแคสต์ชอบฟังอะไรดีๆแบบนี้ เพื่อเอามาเป็นหลักการคิดในการดำเนินชีวิตของเราก็เป็นได้นะคะ บทความนี้นะคะเขาเขียน เอาไว้ว่าใครๆก็ชอบการสมหวัง แม้กระทั่งพืชผักที่ชื่อว่าแห้วเรายังอยากที่จะเรียกชื่อมันว่าสมหวังเลย แต่ในความเป็นจริงความสมหวังไม่ได้อยู่เคียงข้างกับเราทุกเวลาค่ะ ซึ่งในชีวิตคนหนึ่งนะคะ อาจจะพบเจอความผิดหวังไม่น้อยไปกว่าที่ได้พบเจอการสมหวังเลย ทุกคนมีเรื่องดีๆ แล้วก็มีทั้งเรื่องไม่ดีเข้ามาในชีวิตเราปะปนกันไปถูกไหมคะ บางครั้งกับบางคนเขามักรู้สึกว่าความผิดหวังที่เข้ามาในชีวิตไม่ต่างอะไรกันกับเพื่อนแท้ที่เราต้องพบสบตาเสมอมา แม้อยากจะหลีกเลี่ยงแค่ไหนก็ไม่อาจหลุดพ้นไปได้เลย เหมือนที่มีคนเคยบอกว่ายิ่งเราคาดหวัง ยิ่งมีโอกาสพบกับความผิดหวัง แต่ลึกๆแล้ว เรารู้กันดีว่า หากปราศจากความหวังเสียแล้ว มนุษย์หนึ่งคนก็คงไม่ต่างอะไรจากวัชพืช ที่ล่องลอยไปอย่างไร้ซึ่งจุดหมาย แม้ต้องเสี่ยงกับสิ่งที่เรียกว่าความผิดหวัง ถึงอย่างนั้นก็ไม่มีเหตุผลใดที่เราจะสาปให้ตัวเองหายใจ อย่างคนที่ไร้ความหวัง เพราะนั่นอาจเป็นสิ่งที่เศร้าที่สุดที่มนุษย์คนหนึ่งจะต้องเผชิญค่ะ แต่เราก็ต้องยอมรับให้ได้เช่นกันว่า ความผิดหวังเป็นเรื่องธรรมดา ที่เราต้องพบเจอและผ่านมันไปให้ได้ เหมือนเรือทุกลำที่เคยผ่านคลื่นลม เหมือนเครื่องบินที่ต้องตกหลุมอากาศ ชีวิตของเราก็เป็นเช่นนั้นแหละค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะมองความผิดหวังในมุมเดิมๆ หรือเลือกที่จะมองมันในมุมที่ต่างออกไป ด้วยการมองให้เห็นเป็นบทเรียนหนึ่งของชีวิตที่ผ่านเข้ามา ทุกความล้มเหลว ทุกปัญหา ทุกอุปสรรค ทุกคลื่นลมที่โหมกระหน่ำ ทุกหลุมอากาศที่เราต้องเจอ มีบทเรียนอยู่เสมอค่ะ ไม่มีเรื่องไหนที่เปล่าประโยชน์ หรือเกิดขึ้นอย่างไร้ความหมาย ในบางครั้งในบางหนฉันแอบคิดเอาเองว่า ไม่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ และแม้แต่ความผิดหวังเองก็ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างบังเอิญเช่นเดียวกัน ฉันเชื่ออยู่ลึกๆว่าทุกความผิดหวังที่เกิดขึ้นกับเราในแต่ละช่วงเวลา เกิดขึ้นเพราะต้องการมอบบทเรียนอันล้ำค่าให้กับเรา บทเรียนเรื่องความรักที่ล้ำค่าที่สุด ก็มักจะมาตอนที่เราผิดหวังจากความรัก บทเรียนเรื่องการใช้ชีวิตที่ดีที่สุด ก็มักเกิดขึ้นในตอนที่เราประมาทกับชีวิต ดังนั้นสำหรับฉัน สิ่งที่น่าเศร้าที่สุดไม่ใช่การต้องพบกับความผิดหวัง แต่สิ่งที่น่าเศร้าคือการต้องผ่านความผิดหวังนั้นไป โดยที่เราไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย เพราะเรามัวแต่เอาเวลามานั่งเสียใจอยู่จนลืมที่จะเปิดใจเรียนรู้จากเรื่องราวที่เกิดขึ้น ผู้เขียนปลอไว้นะคะว่า ฉันว่าบทเรียนที่ดีที่สุดมักมาจากเรื่องที่เราอยากลืม เธอว่าอย่างนั้นไหม หวังว่าบทความบทนี้ที่อ๊อเอามาแชร์ให้กับทุกคนฟังนะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่กำลังมีความคิดมากหรือมีความกังวลหรือความผิดหวังกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งในชีวิต แล้วเรายังกอบกู้ความรู้สึกนั้นขึ้นมาไม่ได้ หนังสือเล่มนี้เขาแค่อยากจะบอกกับเราว่า แค่โอบกอดตัวเองให้เป็น นั่นหมายความว่าคุณต้องรักตัวเองให้ได้ จากความผิดหวัง จากความเสียใจ นำทุกความผิดหวัง ทุกความเสียใจทุกอย่างที่ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดหรือเราต้องการ มาเป็นเรื่องราวที่เราต้องเรียนรู้ หรือประสบการณ์ที่สำคัญที่จะทำให้เราใช้ชีวิตในวันข้างหน้าได้อย่างมีความสุขกันเถอะค่ะ